โกศลนะครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมนะฮะขอบคุณนะครับกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมท่านพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะครับผมนะฮะ ท่าน นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตคันนายาวนะครับผมสภาวัฒนธรรมเขตคันนายาวนะครับ คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตคันนายาวแล้วก็ที่สำคัญครับสถานที่นี้ครับขอขอบคุณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ด้วยครับขอเสียงตบมือดังหน่อยฮะ เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันอีก ดีไหมฮะ นะฮะ เดือนหน้านะ มาแล้วนะปืนสีเขียว กระบอกนี้นะครับ ผมต้องเสกคาถาผมไม่ใช่หลวงพ่อหรือว่าผมยังไม่ได้บวชครับคุณแม่ ฮะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับดูก่อนออกหรือเปล่า อุ้ย ปืนออกด้วยอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงนี้อีกสักบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเรามาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ มา สนุกกันนะวันนี้
ชุดเป็นสีแดงเลย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาไหมครับ
ใช่ โอ้โห มันจะเปลี่ยนไหมฮะทีนี้
<laughs> สุดยอดมากเลยนะฮะนี่คือน้องลีโอ มีสัก200ไหม
ฮะ200นะครับมีครับเมื่อกี้คุณแม่เขาไม่ทอนด้วย
โอ้มีเลย เลิศมากเลยนะฮะสนุกไหมครับ โอ้ยไม่เบาเลยมาได้กี่โมงครับ รุ่นนี้ยังเต้นอยู่เลย
กี่โมง
รุ่นนี้ค่อยๆเต้นนะครับไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ แฟนคลับลีโอบางคนเต้นอยู่เต้นอยู่มีหายไปบ้างมีอะไรไปบ้างนะฮะเพราะว่าช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเป็นช่วงปักอินซูลิน สลับคิว ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีคนแอบเข้าไปปักอยู่ สนุกด้วยดูเวลาด้วย
น่ารัก
อ่ะ น้องครับให้อวยพรปีใหม่ไทยเราหน่อยสิวันนี้แฟนๆมารอหนูตั้งแต่4
ครับผม
โมงเย็นเลยอ่ะ
โอ้ย มีใครให้เร็วกว่า4 โมงเย็นไหมฮะ
4 โมงอ่ะงานเราเริ่มแต่จริงๆมาตั้งแต่พร้อมประตูห้างเปิด
เอาเหรอ โอ้โห มาเดินห้างเหรอครับ
อะไรนะ ขออะไรนะ
ขอเลขหน่อย
เหรอ
เดี๋ยวนี้คุณแม่เมาทางนี้แล้วเหรอฮะ <laughs> ครับเดี๋ยวขออวยพรนะครับผมอวยพรในวันสงกรานต์นะวันปีใหม่ไทยปีนี้นะครับขออวยพรให้กับทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมในวันสงกรานต์นี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีเลยนะครับส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านวันนี้หรือว่ามีแผนที่จะไปต่างจังหวัด หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม
ว้าว สุดยอดมากๆ มาเจอกันทั้งทีแฟนๆ แบบนี้วันปีใหม่ไทยเราถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปกับน้องเนาะแม่เนาะอ่ะลีโอเดี๋ยวเรากลับหลังหันนะฮะถ่ายภาพกับแฟนๆ
ได้ครับ มาครับ
ของเรา มา